สวัสดีวันเสาร์ค่ะ หมูเท่เข้าเวรอีกแล้วนะคะ ได้ส่งข้าวส่งน้ำอีกแล้ววันนี้ มีเมนูเด็ดนะคะ ที่พี่หมูชอบ อะ อะไร
ตอนเที่ยงกินข้าวกับอะไร
เอาผัดมาม่าเกาหลีแล้วกัน เออ มาม่าเกาหลี ก็ใส่ไข่พร้อม ไข่ลวก แล้วก็มีฮอทดอกพร้อมนะ เออ แล้วก็ต้องมีพวกแซนด์วิชนำนะ แซนด์วิช เอาน้ำโค้กด้วย น้ำโค้กด้วย เออ นะ เร็วๆ นะ อย่าให้มันเกินเที่ยงนะ หิวเด้ หิวเด้
อะไร
ลืม ลืม ลืมนกหวีด
ลืมทุกอย่าง
แม่บ้านอย่างเราๆ ก็ต้องจัดไปเลยสิคะ มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองนะ ชอบมากค่ะ ชอบให้กูทำเนี่ย <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นอะ ต้มให้นางนะคะ เมนูนี้ก็ง่ายๆ ค่ะ ไม่ยาก ต้มให้มาม่ามันสุกนะคะ แล้วก็เอาเส้นบะหมี่นั้นพักไว้นะคะ ให้มันแบบสะเด็ดน้ำเนาะ เออ นั่นแหละค่ะทุกคน ไม่ยาก วันเสาร์ของทุกคนก็คือวันหยุดนะคะ แต่ของหมูแอมก็ไม่หยุดนะคะ ทำกับข้าวให้คุณสา เออ แล้วก็ฮอทดอกที่เขาสั่งไว้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ น้ำซอสเกาหลี แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ย คนอีสานก็มักเด้นี่ อร่อยมากค่ะเมนูนี้นะคะ แล้วก็โคเลโคเลค่ะ ใส่ถ้วยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่กล่อง คนๆ ไปจ้ะ อื้อหือ เห็นแล้วกลืนน้ำลาย ชอบนะคะ ชอบกินเผ็ดทั้งสองคน นี่อ่ะ ก็เทใส่กล่องไปเลยจ้า แล้วก็คลี่คลี่คลี่จัดให้มันสวยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาหั่นฮอทดอก ฮอทดอกชีสนะคะ มวับเข้าให้ แซ่บบักยังคักเลย สองชิ้น งับอีก <laughs> ต่อไปก็ไข่ต้ม เออ ไข่ต้มแหละ ต้มแหละ เขาบอกให้ไข่ลวก แต่ไม่เป็นไร มันไปต้มไปแล้วค่ะ ก็โรยหน้าด้วยสาหร่ายนะคะ ที่เขาเอามาให้ เนี่ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เออ ปิดเข้าไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ส่งข้าวส่งน้ำนะคะ เนี่ยก็ใส่ถุงเข้าไป เขาบอกว่าแซนด์วิชใช่ไหม แต่เราใส่ซาลาเปาจ้า อันนี้บรรยากาศนะคะ ส่งข้าวส่งน้ำก็ไม่ไกลจากบ้านพัก เนี่ยถึงแล้วค่ะ เดินกระต๊อดกระต๊อดกระต๊อดมา หิวข้าวเด้ จ่มว่าซั่น
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
เมียน้อยให้เยอะกว่านี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พอเราส่งข้าวส่งน้ำเสร็จนะคะ นางก็เปิดกระปุกนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เราด้วย ว่าเออ อร่อยนะ ขอบคุณนะ แต่เมียน้อยให้มากกว่านี้ว่าซั่น โอ้ย เป็นตาซังเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้กินแล้วก็ยากอยู่ ผู้นั้นผู้นี้ เว้าหาผู้นั้นผู้นี้อยู่ เป็นตามากอกทื่น แต่ก็รักเขา อยากให้เขาอิ่ม <laughs> เห็นเธอกินมีความสุขก็โอเคแล้ว สบายใจนะ เข้าเวรนะคะคนดี